สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า War Polygon Gangster นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของเกม จี ที เอ นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นในส่วนของกราฟิกแบบ Polygon นะครับผมแล้วก็จะมีสงครามระหว่างแก๊งมีในส่วนของการออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในเมืองที่มีแก๊งอยู่ต่างๆมากมายนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ระบบการวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีจุด เอ็น พี ซี ต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นจุดบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงนี้ก่อนนะถ้าเรามาตรงจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแต่งตัวของตัวละครนะครับถ้าสมมติว่าเรามีงงมีเงินนะครับนี่เราก็สามารถจัดการซื้อตัวละครตัวละครแบบนี้ได้นั่นเองนะผู้ชมครับแล้วก็จะมีเลเวลด้วยเนาะแล้วก็จะมีราคาบอกอยู่นะครับว่าใช้เงินในการซื้อเท่าไหร่ สมมติว่าเราอยากจะได้ ตัวนี้เรากด buy ไปเลยนะครับเงิน พอไหมเนี่ยอ๋อเลเวลเราไม่พอนะครับเงินนะพอนะครับแต่เลเวลไม่พอเนาะเราต้องเลเวลตัวละครเรานะครับถึงเลเวลหกด้วยแล้วก็พวกนี้ถ้าสมมติว่าเลเวลแก๊งไม่ถึงนะครับเราก็จะไม่สามารถซื้อได้นะครับเลเวลแก๊งสเตอร์นั่นเองนะผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวเราเดินดูอีกว่ามีอะไรแถวๆนี้หรือเปล่านะครับ นี่ มันก็จะมีอ่าบริเวณจุดตรงนี้นะผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวกดปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านของเรานะครับสามารถตกแต่งบ้านได้นะครับ เออ warehouse นะครับเป็นเหมือน มีมีน้ำหนักเพิ่มอ่ะอันนี้ก็ มันเป็นการอัปเกรดเฉยๆนะครับแล้วเราเข้าไปในบ้านได้ไหมนี่เวลายิงนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นคนในแก๊งอะไรแบบนี้มันจะมีการหมอบด้วยนะแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ อ่ะมี slow motion ด้วย โอเคอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอ่าเรามาบริเวณด้านหน้าตรงนี้ท่านผู้ชมครับตัวแผนที่ก็ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ เน่เน่เน่สมมติว่าเรามายิงขู่เขาใช่ไหมครับ นี่จะมีการหมอบแบบนี้เออนี่เขาเท่เลย นี่ครับค่อยๆหมอบนะอย่ายิงผมนะอะไรประมาณนี้ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันท่านผู้ชมครับ อ่าตรงนี้ก็ขาย skin นะมี skin เพิ่มเติมอีกนะครับ มันมีร้าน shop อะไรค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเวลาที่เราจะไปเล่นนะครับเราจะไปเล่นยังไงท่านผู้ชมครับให้เรากลับไปทางเดิมนะครับแล้วก็ไปบริเวณด้านซ้ายมือตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่แล้วก็มาที่รถนะ สำหรับใครที่จะไปเล่นนะครับ เรากดปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกสามสถานที่นะครับสถานที่แรกจะเป็นยิมอันที่สองก็จะเป็นแก๊งโซนนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่อันเนาะอันสุดท้ายก็จะเป็นการปล้นนะครับเราไปดูที่ยิมกันก่อนนะครับ ที่ยิมเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยเมื่อกี้เห็น screenshot ไหมครับคือเอามาจาก จี ที เอ เลยนะครับในส่วนของไอเดียอะไรประมาณนี้เนาะ นะเดี๋ยวเราไปอันนี้จุดรถอยู่ตรงโน้นนะแล้วก็จุดออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูนะ นี่เรามาที่ยิมกดฟึบ นี่ นี่ ออกกำลังกายครับท่านผู้ชมครับ นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ นี่ ได้ทีละหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี เหรอ <laughs> โอ้โห ออกทั้งวันเลยนะ เทรนนิ่งอันนี้ กดค้างได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องกดเองเนาะ อ่ะลงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ เรามาดูกันนะครับ ฟิตเนสตัวนี้ อ่าครับ ยกครับ นี่ เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค เนี่ยครับ สถานที่ออกกำลังกายก็จะอยู่บริเวณชายหาดเนาะ แต่ว่าตัวเกมเนี้ยมันเปิดแผนที่ไม่ได้นะ จริงๆตัวแมปมันก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เวลาเราจะกลับไปก็กลับไปที่รถเหมือนเดิมนะผู้ชมครับ กลับไปที่รถเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เลือกสถานที่นะครับ สถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะไปนะครับ อันนี้ mission complete แล้วเนาะ สถานที่ต่อไปนะครับเราจะไป gang zone นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า continue กันไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสงครามระหว่างแก๊งนะครับ นี่ก็จะเป็นแก๊งของเรานะผู้ชมครับ มาดิ นี่ครับ อันนี้ลูกสมุนเรานะ โอ้โห เอาเรื่องนะ ก็จะมีศัตรูให้จัดการนะผู้ชมครับ จะเดินไปไหน จะไปไหน ยิงครับ ยิงครับ สงครามระหว่างแก๊งนะครับ จัดการให้สิ้นซาก ไปกันต่อเลย นู่นมีเป้าหมายอยู่ตรงนู้นนะผู้ชมครับ มา <laughs> เอาเรื่องนะ จริงๆถ้าเกมนี้มันสามารถเล่น co-op ได้นะ มันจะเอาเรื่องกว่านี้นะผู้ชมครับ ตัวเกมมันเป็นเวอร์ชั่นออฟไลน์นั่นเองนะสำหรับตัวเกมนี้ โอ้ย โดน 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 มันโหดนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ มีพยาบาลติดตัวไหมเนี่ยลูกพี่ โอ้โห มันจะไอ้นี่เอานะ มันจะไอ้นี่เอานะ ถ้า ถ้าเราไอ้อะไรนะ ถ้าเราไม่มีพยาบาลเราจะเรียบร้อยเอา โอเค โอ้โห easy นะครับ ลูกสมุนเราแบบ ไม่เก็บเลยเหรอ โอ้ ลูกสมุนเราเก็บหมดแล้วท่านผู้ชมครับ ด้านหลัง โอเค ก็เหลือการโจมตีอีกประมาณหนึ่ง ตามมา ตามมา นี่ไง นี่ไง โอ้ เรียบร้อยครับผม เราไม่สามารถจัดการกับแก๊งเขาได้นะผู้ชมครับ แล้วก็ออกนะ continue ต่อ ส่วนอันสุดท้ายนะผู้ชมครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการปล้นงงปล้นเงินอะไรแบบนี้นะสำหรับตัวนี้นะผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ จะเป็นการปล้นนะ มีตัว quest นะครับ จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะผู้ชมครับ เราจะเข้าไปปล้นสถานที่นี้กันนี่ เข้าไปครับ ปืนเข้ามาเลย ยกมือขึ้น <laughs> เอาเรื่องนะ เดี๋ยวเราเข้าไปปล้นตรงนี้นะ นี่ครับ รอเวลานะผู้ชมครับ <coughs> รอเวลานะผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณนักกี่วิวะ ประมาณหกสิบกว่าวินะครับ เฮ้ย ตำรวจมาเหรอวะ ตำรวจมาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ว่าไงคุณตำรวจว่าไงคุณตำรวจ โอ้ยโดนระเบิดเฮ้ยมันมันโหดจังวะ <laughs> เอาระเบิดมาปาในนี่เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว โหดจะโอ้ยตำรวจแม่งตำรวจบ้านเมืองนี้แม่งโหด อยากให้ผมได้ปืนแบบนี้บ้างนะครับตอนนี้มีแค่ปืนพกนะ ยิงให้ลูกกระสุน reload กัน โอเคครับใกล้ได้แล้ว อีกไม่กี่วิยี่สิบห้าวิเท่านั้นเองนะผู้ชมครับ อีกนิดเดียวครับแต่ว่าทำไมตำรวจมันโหดจังวะ ปืนเราไม่ค่อยโหดโอ้ <laughs> เดี๋ยวหลบก่อนเพื่อนยิงไปหน่อย เดี๋ยว reload กัน reload กันใกล้ได้แล้วท่านผู้ชมครับหกวิห้าสี่ สามสอง หนึ่ง ฟึบเรียบร้อยครับ วิ่งครับ <laughs> วิ่งครับวิ่ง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 โอ้ยโดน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 ไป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  ไปมีรถมารับแล้วมีรถมารับแล้วมีรถมารับแล้วไปไปไป โอเค เรียบร้อยครับผมก็สามารถผ่านภารกิจแล้วก็ได้เงินมาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนั่นเองนะผู้ชมครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของเกมนี้นั่นเองนะผู้ชมครับจริงๆก็เวลาที่เรากลับมาหน้าเมนูนะครับมันมีพวก shop ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการซื้อเพชรอ่าพวกนี้นะครับดูโฆษณาได้อะไรแบบนี้หรือจะเติมก็ได้นะครับอาวุธต่างๆนะครับเราสามารถเก็บเงิน ซื้อได้นะครับมีค่อนข้างเยอะนะ นี่ แต่ตัวกราฟิกเกมมันจะเป็นแบบ polygon นะครับอันนี้ก็ถ้าชอบ polygon ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็ชุดมันจริงๆมันรวบรวมอยู่หน้าเมนูหมดเลยนะครับพวกเมนูต่างๆตัวนี้เนาะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแก๊งนะครับ เราซื้อตัวละครของแก๊งเพิ่มนั่นเองเนาะ สำหรับตัวนี้ เออเวลาไปสู้เราจะได้ไม่แพ้ไง แล้วก็บ้านก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ วันนี้ วันนี้น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ